สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีวันพุธที่ 20 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 กี้อยู่ที่พระราชวังเดิมกรุงธนบุรี นะทุกคนคะ วันนี้คนเยอะมากนะคะกี้พยายามจะเข้าไปในบริเวณจุดต่างๆ ที่เราเคยมาเมื่อปีที่แล้วนะคะ ไม่สามารถที่จะแทรกตัวเข้าไปได้ <laughs> คนเยอะนะคะ อย่างที่บอกว่าก็ดีใจค่ะ คนเยอะก็ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จุดไหนถ่ายได้ก็ได้ จุดไหนถ่ายไม่ได้ก็พยายามจะเก็บได้ตามความเหมาะสมแล้วกันนะคะ เพราะคนเยอะเขาก็ไม่ได้อยากให้เราไปอยู่ในเฟรมเขาเราก็ไม่อยากจะได้คนอื่นมาอยู่ในเฟรมเราเหมือนกันนึกภาพออกไหมก็ต้องแบ่งๆกันถ่ายนะคะกองทัพเรือเปิดให้เข้าชมค่ะทุกคนในวันที่ 16 ถึงวันที่ 29 ธันวาคมนี้นะคะ ที่พระราชวังเดิมกรุงธนบุรี ในพื้นที่ของกองทัพเรือนะคะ บริเวณป้อมวิชัยประสิทธิ์ด้วยนะคะ ทางด้านหน้าก็จะมีบริการนะคะธูปดอกไม้ธูปเทียน ให้เรากราบสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินที่อยู่ทางด้านหน้าก่อนที่เราจะเดินเข้ามาในพระราชวังเดิมแห่งนี้นะคะ ทุกคนคะในพระราชวังเดิมแห่งนี้จะมีสิ่งปลูกสร้างอยู่ก็คือมีในส่วนของโถงอันนี้ค่ะทุกคนเห็นไหมคะ โถงอันเนี้ย พี่กี้บอกว่ามันเป็นพระที่นั่งแต่เพียงองค์เดียวที่เหลืออยู่ คือหมายความว่าทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะคะ ทุกคน มันมีการคือหลังจากที่พระเจ้าตากท่านทรงสวรรคตไปแล้วใช่ไหมวังนี้ถูกเป็นที่พักของเป็นที่ประทับของวังหน้าหรือร.2ก่อนที่จะขึ้นครองราชย์ถูกไหมคะแล้วพื้นที่ต่างๆ อาคารต่างๆ ก็มีการสร้างใหม่แล้วก็บูรณะ จนตอนหลังในยุคของร.5ก็ได้มีการยกตรงนี้ส่วนนี้นะคะ ให้เป็นเขตพื้นที่ที่อยู่ภายใต้การดูแลของกองทัพเรือ ก็จะมีเพียงพระที่นั่งองค์นี้องค์เดียวเท่านั้นเห็นไหมคะองค์นี้ค่ะยาวๆเนี่ยองค์เดียวเนี่ยนะคะ ที่ เขาเรียกว่าสร้างมาตั้งแต่ตอนที่มีกรุงธนและปัจจุบันก็ยังคงอยู่ แต่ที่สวยงามขนาดนี้เพราะว่าถูกบูรณะและก็ถูกดูแลโดยกองทัพเรือของเรานั่นเองนะคะ ทุกคน กี้ร้อนมากเลยเนี่ยนะคะ ทุกคนคะนี่ต้นสาระลังกา วันนั้นเราไปวัดดังกุยแล้วก็เห็นนะคะ ต้นสาระลังกาเห็นไหม เนี่ยค่ะทุกคนมันเป็นต้นไม้ต้นหนึ่งที่มีความสำคัญในเชิงของศาสนาเราก็คือ ตอนพระพุทธเจ้าประสูติใช่ไหมเนี่ยก็อยู่ใต้ต้นสาระเนี่ย เห็นไหมที่วัดนางกุยก็มีแบบนี้เขาเรียกว่าต้น สาระลังกา สาระลังกานะคะ คืออย่างนี้ค่ะทุกคนคือที่กี้ไม่เดินออกไปข้างนอกเพราะอะไรรู้ไหมมันร้อนแดดร้อนมากเลยค่ะทุกคนแล้วก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้ในพื้นที่เนี่ยคนเยอะนะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งกี้จะเก็บภาพ บริเวณพระราชวังเดิมแห่งนี้ให้ทุกคนได้ชมกันโดยดูภาพด้านหลังนะคะหมายถึงด้านหน้าโดยที่ไม่เห็นหน้ากี้นะแต่ตอนนี้เดี๋ยวกี้ขอให้คนมันเบาๆกว่านี้หน่อยนะคะ เพราะว่าจังหวะที่เข้ามาเนี่ยจังหวะว่าก็มีกรุ๊ปทัวร์แล้วก็มีคนที่เข้ามาในชมในพระราชวังเดิมแห่งเนี้ยเข้ามาพร้อมกี้เลยเยอะไปหมดเลยตอนนี้นะคะเราก็ต้องให้เขาเดินไปก่อนนะคะ ก็ในพื้นที่ตรงนี้ค่ะ เข้ามาเนี่ยพอผ่านประตูเข้ามาไปตรงตึกนู้นมันจะมีเป็นตึกเขียวอยู่ฝั่งกันนู้นทุกคนเห็นไหมนู่นตึกเขียว นู่นตึกเขียวตรงนู้นเห็นไหมคะตึกเขียว อันนี้เป็นเก่งคู่ก็คือเป็นเก่งเล็กเก่งใหญ่นะคะ และอันนี้เป็นศาลปาวาน อันนี้เป็นศาลที่ สถิตดวงพระวิญญาณของสมเด็จพระเจ้าตากก็จะมีพระบรมรูปของพระองค์อยู่ที่นั่นด้วยนะคะ ก็คืออันนั้นนะคะส่วนอันนี้ก็เป็นที่กี้บอกเป็นพระที่นั่งแต่เพียงองค์เดียวที่เหลืออยู่นะคะอันนี้กี้มายืนหลบร้อนอยู่ไม่ไหวค่ะ คือเขาไม่ให้เราถ่ายภาพในอาคารทั้งหมดนะคะแล้วก็ ไม่ให้ถ่ายวิดีโอไลฟ์สดด้านในแต่ด้านนอกเนี่ยได้นะคะด้านนอกได้นะคะก็เข้าใจได้นะคะเพราะว่า วังเดิมแห่งนี้ตอนนี้มันเป็น ถึงจะเป็นสถานที่ที่เป็นวังเดิมเป็นพระราชวังกรุงธนมาก่อนแต่ปัจจุบันเนี่ยพออยู่ภายใต้กองทัพเรือนะมันก็จะต้องมีในเรื่องของ security หรือความปลอดภัยดังนั้นก็ไม่ต้องไปถ่ายของเขา <laughs> เขาไม่ถ่ายแค่ไหนก็ตามนั้นแต่กี้จะเดินเลาะๆไปหน่อยดีกว่าทุกคนแป๊บหนึ่งนะคะ เนี่ยทุกคนในอาคารแห่งนี้มันจะเข้าไปได้นะคะแต่เพียงแค่ว่าเขาไม่ให้เราบันทึกภาพและก็ไม่ให้ถ่ายวิดีโอดังนั้นก็เราเดินเลาะๆเอาแล้วกัน เนี่ยค่ะทุกคน นี่ ทรงว่าราชการที่นี่นะคะตอนที่ปกครองกรุงธนอยู่ก็ใช้ตรงนี้เป็นท้องพระโรงเมื่อกี้กี้ได้มีโอกาสเข้าไปด้านบนมาแล้วนะคะเห็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ปีที่แล้วก็มาแล้วแหละแต่ปีนี้ก็มีโอกาสก็มาอีกนะคะประมาณนี้ ร้อนมาก ร้อนจริง อันนี้เราไม่ได้ทำผิดกติกานะคะเราเดินอยู่ด้านนอกค่ะด้านนอกชายคานะคะไม่ได้เข้าไปถ่ายด้านในเขา ก็เก็บพื้นเก็บภาพทั้งหมดนะคะ ไม่รู้ว่ากี้จะเข้าไปในศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินได้เมื่อไหร่นะคะคือคนเข้าไปอยู่เรื่อยๆนะคะ คือต้องรอให้เขาออกมาก่อนแล้วเราถึงจะเข้าไปได้นะคะ เนี่ยค่ะ งดงาม ไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะคะอย่างที่บอกว่ากองทัพเรือก็ดูแลอย่างดีแหละนะคะเพราะฉะนั้นมันก็ยังใหม่เอี่ยมอยู่นะคะไม่เก่า วังเดิม ด้านในนี้มี เดี๋ยวนะด้านในเนี้ยจะมีเป็น กี้จะพูดว่าไงดีวะ มันมีเป็นลักษณะเหมือนแบบเป็นเรื่องราวต่างๆของพระองค์ท่านอยู่ในเนี้ยไม่ว่าจะเป็นรูปปั้นภาพถ่าย เอกสารหลักฐานต่างๆเกี่ยวกับพระองค์ท่านนะคะในเรื่องของการปกครองที่ดูแลกรุงธนมาตลอดระยะเวลาเนี่ยค่ะก็ มีบอกหมดในเนี้ยกี้ไม่รู้จะบอกว่ามันมีอะไรบ้างนะแต่มันมีอยู่ในนี้แต่ว่าประเด็นสำคัญคือมันเข้าไปถ่ายไม่ได้นะคะเดี๋ยวกี้จะเข้าไปดูแล้วเข้ามาเล่าให้ฟังแล้วออกมาเล่าให้ฟัง เดี๋ยวเราเดินมาตรงทางด้านอีกฝั่งหนึ่งนะคะของ พระที่นั่งองค์นี้นะคะอีกฝั่งหนึ่งก็คือตรงนี้ เห็นไหมคะ งดงามอารามจิต ใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะว่าเอ๊ะวันหยุดหรือว่าอะไรต่างๆจะไปไหนดีแล้วไม่อยากเดินทางไกลก็มาที่พระราชวังเดิมกรุงธนนะคะเพราะว่าเขาเปิดให้เขาชมก็มาเถอะนะคะมาเถอะนะคะ เนี่ยค่ะ อันฝั่งนู้นจะเป็นตึกเขียวอะค่ะทุกคนเป็นเรือนเขียว นะคะเป็นเรือนเขียวเขาบอกว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งใช้เป็นที่ เป็นเรือนพยาบาลอะแล้วก็จะมีเก่งคู่ใหญ่เราเดินผ่านเก่งคู่ใหญ่มาได้ไงวะ เก่งคู่ใหญ่ตรงนู้นค่ะฝั่งนู้นอยู่ทางด้านข้างทางนู้นของในตัวพระที่นั่งองค์นี้ค่ะ นะคะเป็นที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะประมาณนี้
ไปชุมนุมมาเยอะแล้วนั่งแบบนี้ตลอด
แป๊บนึงนะคะ
แต่ว่าพออายุมันมากก็ไม่สวยหน่อยนะ
นี่
แต่ลุกขึ้นได้ อย่าพูดเดี๋ยวหล่น
เมื่อกี้พาทุกคนไปดูตรงตึกเขียวแป๊บหนึ่งนะคะ
อย่าพูดเดี๋ยวหล่น
เนี่ยค่ะวันนี้เมื่อกี้เราเข้ามาทุกคนเห็นอนุสาวรีย์ของพระองค์ท่านตรงนั้นไหม ไปค่ะ ดีใจจังที่ได้มานะคะอย่างที่บอกว่า คือ ถ้ามีโอกาสกี้จะมาตลอดนะคะ อันนี้คือเรือนเขียว เดินไปก็เข้าไปไม่ได้อยู่ดีนะแต่ไม่เป็นไรก็อยากเดินให้ไปดูใกล้ๆนะคะว่ามันเป็นจุดหนึ่งที่อยู่ในเขตพื้นที่ของพระราชวังเดิมกรุงธนบุรีแห่งนี้นะคะ ไม่ เห็นไหม ข้างในเหมือนเขาจะมีเป็นเจ้าหน้าที่คอยบอกข้อมูลคอยเล่าเรื่องราวต่างๆที่มาที่ไปของพระราชวังแห่งนี้อยู่ข้างในนะ รอบปีที่แล้วเป็นอย่างนั้นนะแต่ปีนี้กี้ยังไม่ได้เดินเข้าไปแต่คิดว่าก็น่าจะใช่แหละนะคะเขาห้ามเข้าไปถ่ายข้างในอยู่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะพระราชวังเดิมอีกฝั่งหนึ่ง อ่ะโอเคเดี๋ยวกี้จะเดินเข้าไปดูด้านในเขาหน่อยนะคะเพราะข้างในเขาไม่ให้บันทึกวิดีโอไปค่ะเดี๋ยวเข้าไปด้านในตึกเขียวกันค่ะไปค่ะ